และขณะเดียวกันนะคะ พื้นที่อำเภอเบตงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปส่งเสริมแล้วก็ดูสถานที่ท่องเที่ยวพร้อมกับชูซอฟต์พาวเวอร์ในพื้นที่ค่ะ ไปดูการพัฒนาเมืองต้นแบบในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ ที่หลายภาคส่วนค่ะ ก็ได้ร่วมกันผลักดันกิจกรรมต่างๆ หวังกระตุ้นบรรยากาศการท่องเที่ยวในพื้นที่นั่นเองค่ะ โดยทางทีมวิจัยการจัดการการท่องเที่ยวต้นแบบเพื่อมุ่งสู่การท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์เบตง Carbon Net Zero นะคะ เตรียมนำกิจกรรมจากคาร์บอนเครดิตนะคะ เสนอต่อท่านนายกรัฐมนตรีในการเดินทางมาตรวจเยี่ยมราชการด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอเบตง หนึ่งในประเด็นที่นายกเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ ได้พูดในการประกาศวิสัยทัศน์ Thailand Vision Ignite Thailand นะคะ จุดพลังรวมใจไทยต้องเป็นหนึ่ง เมื่อวานนี้นะคะว่ารัฐบาลนำโดยพรรคเพื่อไทยก็ได้ตั้งเป้าการนำประเทศไทยไปสู่ศูนย์กลางทางการเงินค่ะ และเปลี่ยนให้ประเทศไทยนะคะ ขับเคลื่อนนโยบายโดยระบบการเงินที่แข็งแกร่ง ด้วยการดึงดูดสถาบันการเงินระดับโลกเข้ามาลงทุน สร้างย่านการท่องการเงินนะคะ ย่านการเงิน Wall Street ของอาเซียนให้เกิดขึ้นในประเทศไทยและพัฒนาระบบโครงสร้าง รองรับระบบการเงินแห่งอนาคต ปลดล็อก digital asset นะคะ ต่างๆที่ให้สามารถ แปลงเป็นผลผลิตในโลกแห่งความเป็นจริง รวมถึงเชื่อมต่อนะคะ ระหว่างทรัพย์สินในโลกปัจจุบันให้มาอยู่บนโลกดิจิทัล โดยแนวทางที่จะมีการพัฒนาระบบการเงินเพื่อความยั่งยืนคาร์บอนเครดิต trading นะคะ ซึ่งเรื่องนี้ในอนาคตก็จะมีความสำคัญมากขึ้น จึงต้องมีหน่วยงานกฎระเบียบรองรับความก้าวหน้าไปสู่ยุคสมัยของเงินสมัยใหม่นะคะ และเพื่อมุ่งสู่การท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ ก็จะมีการนำเสนอการดำเนินงานและบูธกิจกรรมเบตง Carbon Net Zero ต่อนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ
ค่ะด้านสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวอำเภอเบตงค่ะก็ได้เตรียมเสนอแผนกระตุ้นตลาดค่ะท่องเที่ยวเบตงต่อนายกรัฐมนตรีที่จะเดินทางมาตรวจราชการด้านการท่องเที่ยวที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ นายนรินทร์เรืองวงศาอุปนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวอำเภอเบตงเปิดเผยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะอำเภอเบตงจังหวัดยะลามีจำนวนนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในพื้นที่กว่า หนึ่งล้านหกแสนคน สมาคมต้องการเสนอแผนการท่องเที่ยวต่อนายกรัฐมนตรีและคณะที่จะเดินทางมาตรวจราชการด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเร่งแผนการขยายรันเวย์สนามบินจากเดิมความยาว หนึ่งพันแปดร้อย เมตร เป็น สองพันห้าร้อย เมตรค่ะ รองรับเครื่องบินไอพ่นขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ที่นั่ง ซึ่งปัจจุบันค่ะรองรับได้เพียงเครื่องบินใบพัด เอ ที อาร์ ขนาด แปดสิบ ที่นั่งเท่านั้นค่ะ หากมีเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่มาทำการบินที่เบตงนะคะ ก็จะได้ทำให้ราคาตั๋วเครื่องบินถูกลงแล้วก็ไม่แพงจนเกินไปด้วยค่ะ